ว้าย ป้องแตก ดาว ดาวกินอิ่มบอกขอให้เจ้าภาพจงเจริญบอก ตอนนี้ช้างก็เริ่มรับประทานอาหารกันแล้วนะคะ ส่วนหมูดาวไม่ได้ออกมานะคะ ช้างเยอะ เดี๋ยวต้องรอให้ช้างซาซาก่อน เดี๋ยวค่อยเอาหมูดาวออกมากินนะ โอ้ย ช้างเยอะมากนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้องดาว
วันนี้ก็ไปถ่ายทำให้ของน้องแก้วตานะครับ
น้
Family พอดีก็
องแม็กจับช้างบอก
น้องแม็กจากช้างจับช้างนะครับพอดีก็
อ๋อไม่มี
เส้นประกำนะครับดักมา เดี๋ยวเราไปกินกับ
ไปนอนกินกับน้องแก้วตาก็ได้
ใช่ครับผม
ไป
เมื่อกี้ก็เห็นบรรยากาศใช่ไหมแม่เห็นบรรยากาศชาวช้างมากินร่วมกินเยอะแยะใช่ไหมครับ
จ้า
ไปที่
ไปเราไปกินกับน้องแก้วตาก็ได้ลูก
กี้ก็โบเมควรเจียวก็จับช้างให้ผมนะครับ
<laughs>
เพราะไม่มีเวลาครับพอดีไปถ่ายทำให้น้องแม็กนะครับเป็นงานใหญ่ครับ
ช่วยกันค่ะ ช่วยกัน ไม่ต้องเอาโซ่ไปเอาโซ่ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวพอจะกลับบ้านเดี๋ยวค่อยเอาไป เออธรรมชาช้างจำนวนเยอะ
เฮ้ยแม่ไปกินผีก็ได้ ไม่ได้ไทยเจ้า
ค่อยไปบ่ได้เด้อนี่ ไปบ่ได้ขี้ต้มล้มมา หมูเจ้านั่นล่ะไปบ่ได้คือกัน เออ ไปหมดมนไป วิเขาถ่ายคลิปอยู่ทั้งนั้น เพิ่นถ่ายอยู่ นี่ออกไปทั้งนี้ออกไปข้างแม่อุ้มบุญนี่ก็ได้ บุกครัวเลยดิ เอาเขากินผลไม้เขาปนเสบียงในครัวเลยดีกว่า เอาเลยครับ เอานะครับ ตัวป่วนไปแล้วครับ พูดไปกินแน่น้องมิ่งบ่ ดาวไปน้ำทาง
ดาวเขาชวนไปพุ่นล่ะ ดาวเขาชวนไปทางพุ่นเขาวะ
โอ้ยโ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 ย
มันหลงเจ้าละมั้งเจ้าแต่งตัวรอพุ่น
จำกันว่าได้จำกันว่าได้
บ่ได้ครับใส่รองเท้าผ้าใบใส่แว่นตาดำปานนั้นครับ
รู้สึกว่าควานไปเมืองวันเดียวนะคะ กลับมาสภาพเปลี่ยน เว้เพิ่นมาหาครูอลีเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นมาหาครูอลีเพิ่น
แต่พี่เล็กยังหล่อได้ผมก็อยากหล่อเหมือนกัน กระเป๋าตุงครับใช่ไหมไปกินมาลูกมาหาผมก็พอถอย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 เยี่ยม ขอทางหน่อยครับ
จะไปไหนหมูอ้วน
ดาวไปไหนเนี่ย
ไปป่วนหมู่ไปป่วนหมู่ <laughs> บ่ทันได้กินอยู่
โอ้ยบักตาเขา
<laughs> บักตาเขา พี่ทั้งพี่ทั้งพี่มาทั้งพี่นพ โอ้แตงโมหมดแล้วสมควรแล้วดาว ดาวห้องไห้แท้บ่ได้กินแตงโมบาดนี้ เดี๋ยว
บ่ได้แล้วนี่บ่ได้แล้วนะครับต้องไปรอเขา
เฮ้ยเว้าเรื่องกินบ่ต้องให้ควานจับเลย
เบิ่งให้กำลังใจน้องไหม
ยืนกินแบบนิ่งมาก เห็นอยู่ได้ล่ะ ไปทางไหน ดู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 น้องดาวกินแบบไม่ต้องมีควานเลยเห็นไหม
ไหนน้องดาวอยู่ไหน
นั่นไงนั่นไง
โอ้น้องดาวอยู่ตรงกลาง
กินแบบไม่ต้องใช้ควานเลย นิ่งมาก
ช้างมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูหมูดาว แก้วตาแก้วตาโชว์อีกแล้ว โอ้จับแน่ที่เขียวเอาตีนเหยียบเหยียบเอาตีนเหยียบโต๊ะเอาตีนเหยียบโต๊ะเออนั่นแหละ เจ้าภาพอย่าไปว่าเขานะ ของแท้นะ
ส่วนของพ่อดอยนะครับ
อ๋อ
คุณแกจัดไว้
แบ่งไว้อยู่ค่ะ แบ่งไว้อยู่
เรียบร้อยนะครับ
ของพี่ฟุกด้วย
หมูดาวได้กินอิ่มแต่ลูกไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องอยากให้หมูดาวจัดเตรียมไปให้พ่อดอยเดี๋ยวรอติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ
ให้พ่อได้กินด้วย มีอยู่นะคะ แบ่งไว้อยู่
แบ่งไว้อยู่
ค่ะ คุณดาวครับ ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ แตงโมหมด คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ คุณ <laughs> นิ่งมากเลย โอ้ยบึง
แก้วตาไม่ขึ้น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 นี่บ่
ไม่ได้ค่ะแคบ
บ่
แคบพื้นที่แคบ
แก้วตาขึ้นมาเลยลูกวงจะแตกเลย
เออ
มันเป็นไฮไลท์ช่องไง
กินอย่างนี้เลย
รู้สึกว่าได้กินเนี่ยคุณจะนิ่งมากนะครับ คุณดาว
เหมือนพี่ครูเลยนี่
เออ คุณไม่มีแตงโมกินคุณมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
กินแตงกวาก็ได้ครับ
<laughs> อู้แตงกวาทีละอู้ทีละกำอู้ กินมันคน
กินดีนะลูก
กินมันคนแต่อึดแต่อยากจะรู้อายคนอายคน ใจร่มๆกินไปเรื่อยๆโอ้
กินเยอะๆเลย
จังหวะนี้เก็บแตงครับตอนนี้จังหวะนี้
โอ้ฝั่งนี้จะหมดแล้วนะครับ กินผลไม้เสร็จก็กินสับปะรดต่อเลยนะครับผม
เออพวกก็ได้เห็น
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศที่ประตู มีความสุขนะครับ
โอ้จะภาพเข้าบ่บัน บ่ระเบิดด้วยวัน รอบนี้ จะภาพเงียบของกินพระท่านเบิดได้เนาะ
เออเบิ่งลูกไส้ข่อยกินไหม
หลับตาจังเลยก็ งบลง บ่มีผู้ใดแตะอ้อยเลยวะ
คุณกินเผื่อท้องคุณบ้างนะคุณดาวดูท้องคุณสิมันจะแตกแล้ว เออ สุดยอด
พี่คุณทำไมไปฝั่งนู้นเหรอลูก
เอาไปเช็ดได้แล้วเหรอ เช็ดได้หมดแล้วที่ตาย
เบียร์
ดูครับดูครับ
คือสีรับนี่เนาะสร้างกินแซ่บ
นี่พี่คุณบอก
แม่นค่ะคือกันเนาะคือกันคือกัน
พี่คูณอันนั้นพี่นบ นุ่นพี่โมเม
ตรงกลางก็น้องคำคูณค่ะโดน
ตรงกลางน้องคำคูณบอก
เบียด
บังมิดเลย
บองมิดเลย
พี่แสนคูณบังมิดเลย
ไงเขาคือเบิร์ดใบแท้
ใจลมๆลูกใจลมๆลูก
เราจะบอกว่าพ่อหมดแล้ว อุดากินด้วย
เออ พอกลับไปนะไม่ต้องกินหญ้านะครับ
แม่ เดี๋ยวบอก FC หน่อย ในหมู่บ้านช้างนี้ครอบครัวของพ่อดอยนะครับมีลูกสาวอีกนะครับมีครับเป็นเจ้า
อ๋อเดี๋ยว
คนที่เป็นเจ้าของรถไถนาผมนะครับ ที่ไปช่วยงานในครอบครัวตลอดนะครับผมก็จะให้หมูดาวนะครับแฟนคลับ FC
น้องเขาไม่ค่อยสบาย
อยากเห็นนะครับว่าพี่สาวของน้องดาวมีนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอให้แฟนคลับ FC ได้เห็นนะครับ
ตอนนี้น้องไม่ค่อยสบายเลยไม่ได้มากับเพื่อนเขานะคะ
ใช่ครับผม ใช่
เดี๋ยวจะพาหมูดาวไปเยี่ยมพี่สาวอยู่ให้พี่สาวหายก่อน ตอนนี้เนะพี่สาวไม่ค่อยสบายนะคะก็เลยไม่ได้พาไป โอ้โหดูท้องนะคะดูสภาพท้องหมูตอนนะคะตอนนี้ โอ้โห
ดาวของเราสู้ตายนะคะตอนนี้ แสนคูณ
น้องดาวอย่าขึ้นไปบนแคร่นะครับเดี๋ยวแคร่จะหักนะครับดูน้องแก้วตาเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว น้องแก้วตาเริ่มแล้วได้กี่ขาแล้วน่ะ
ได้สองขาแล้วคุณแม่
ได้สองขาแล้วใช่ไหม
เตียงฝั่งน้องเอียงมากเลยนะหมูดาวขึ้นนะลูกบันเทิงเลย
ดาวอย่าขึ้นไปนะลูกถ้าหนูขึ้นไปนี่จบเลยนะลูกหมดเลยนะลูก เดี๋ยวพ่อรุนไม่มีเตียงนอนเด้อ
หมูดาวบอกว่าเดี๋ยวดาวทำให้ใหม่ เราไม่ได้ไปดูบรรยากาศข้างนอกเลยนะคะเป็นยังไงบ้าง
ดูแต่หมูดาวกินก็อิ่มแล้ว FC ไม่ต้องกินข้าวเช้าแล้วตอนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูหมูดาวกินก็อิ่มแล้ว
แฟนคุณมาเต้นงัดตั้งงัดให้ดูหน่อยทั้งงัดกินอิ่มๆเนอะเต้นงัดตั้งงัดให้ดูเป็นไฮไลท์ในช่องเลย
เต้นบ่ออกครับหนักพุ่ง
หมูดาวมาเต้นในเบิ้งไงว่าสันติเนาะ
หมูดาวก็เต้นไม่ออกครับหนักพุง
กินอยู่ อยากเป็นไฮไลท์ในงานหน่อย
โอ้ยอิ่มแล้ว
โอ้
พี่ครับมาอิ่มอยู่บ่ลูก
แม่มาดูเจ้า
พ่อครับช่วยผมหน่อยครับแตงโมไม่มีครับ
แม่มาดูชัดๆหน่อย
มนไปแล้วมนไปแล้ว
ดาวอย่าไปแกล้งเขา
อ้าวทางนี้เหมิดครับผมจะบุกไปทางพุ่น
ดาวมา
มันเหมิดแล้วครับมันเหมิดแล้วครับ
ดาว
หมูดาวไปแล้วครับ
เสือ ลูกไส้คนมุดมาหาเจ้าหรอคุณ
ทางนี้มันเหมิดครับทางนี้มันเหมิด แม่หูว่าทางนี้เหมิดมนไปทางพุ่นเนาะโอ้โหสุดยอด
ลูกไส้เฮ้าแม่ แก้วตาเอาแล้วครับแก้วตาขึ้น
พี่ดาวดาวขึ้นให้เกิ้งน้องแก้วตาเบิ้งมันสิโดด
โอ้โหไฮไลท์แล้ว
เอ้ย
ไฮไลท์แล้ว
เจ้าภาพของเราบอกว่าหมดแล้วครับ
ดาวกินอิ่มบอกขอให้เจ้าภาพจงเจริญบ่ คิดเงินให้ได้เงินพะนะ <laughs> คิดท่องเอามาแบ่งแม่ดาวน้ำเด้อ <laughs> ถ้าได้ท่องนะ
มีโบด้วยนะคะมีโบพี่แก้วตามีโบด้วยนะเนี่ย ไม่รู้รับแล้วไปเนี่ย
พูดว่าจะตายนั่งเลย
เอาให้พี่กินน้ำลูกให้พี่ดาวกินน้ำ
ลบให้ลบรับ ได้ไหม
เขาไว้ให้ช้างกินครับเขาไม่ได้ให้ช้างเล่นครับ
มาคุณมามามา
ดาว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 เย้เรียบร้อยแล้วแก้วตาไม่ได้กินดอกลูกพี่ดาวลงแล้ว
คุณมามามาจะไปกินต้นกล้วยบอลลูนนี่นะมา
โอ้ย ไม่ได้กินดอกแก้วตาเอ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับทั้งพี่ทั้งน้องเลยเบิ้งเบิ้งบ้วนบ้วนบ้วน
โอ้แก้วตายเชี่ยเราคุณ
เกียวตาเขียนมาแล้วเกียวตาเนี่ย ฮึดฮึด
เอาอยู่แล้ว
เอาอยู่แล้วครับตัวนี้เอาอยู่
สามอยู่แล้วครับผมกวนงานเหรอครับ โอ้ยน้องเลยไม่ได้เล่นบันนี้
อักไปฮึ อักฮึ อักฮึ เป็นคุณบอกว่าหมูดาวเต็มอ่างเลย
เอาแก้วตามาแล้วแม่
เป็นคุณเอ้ยทำอะไรของเราเลย
เอาละครับ เดี๋ยวรอดูว่าหมูดาวจะกลัวน้องแก้วตาไหม
พี่ที่สิเบียดพาน้องวันนี้ โอ้ยคุณ โอ้ย พี่แจนคุณของเราไม่เล่นก็ไปนะลูกไป คุณมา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  มาอยากให้ตังค์เลยอยากให้ตังค์เลย
ค่ะได้ค่ะ
เก็บลูกเก็บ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 
ค่ะนู่นในอ่าง
เก็บ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่อ้อยของพี่อ้อยจากอเมริกา
ของพี่อ้อยจากอเมริกานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอให้ท่านนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนึกสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนขอให้ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำงานทำการขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับขอขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศครับ
เต็มอ่างลางเลย
เดี๋ยวตามมารับซอก่อนเร็ว
ดูเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า จะได้เห็นภาพรวมๆไม่ได้เห็นแต่ดาวตัวเดียว โอ้ยโอ้ย ป้องแตก ดาวดาว โอ้ย เอาคักเอาเน่เนาะดาว เอาละเอาละดาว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 
ตกมันดาวตกมัน เอาไปแล้วไปยัยรุ่นมาตึกแก่พ่อมาสั่นมา
เจอพ่อรุนด่าแล้วเจอพ่อรุนจัดการแล้ว
ถึงแซ่นะ
แซ่พ่อรุนแน่
บ่ยอมเลยสิไปใส่อีกเนอกบ้านนี่ คุณ
ด้านหาแนวกินอะไร
ดันหาแนวกินกินบ่อิ่มมันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วแตงโมก็หมดแล้ว
ไปลุกไปลุกลงไปลงไป
ฮะ ลองลูกลองลองลอง
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่น้องดาวมอบอาหารให้พ่อนะครับผมเราไปติดตามเลยแม่เดี๋ยวน้องดาวไปพักผ่อนก่อน
ค่ะ เดี๋ยวรอไปติดตามนะคะ